มาฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4สวัสดีครับ อยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ในเกม Marvel Snap นะครับ ในรอบวันที่ 6 นะฮะ เดือนกรกฎาคมนะครับ เวลาเที่ยงคืนกว่าๆนะครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ผมจะมาเล่นให้ดูนะฮะ ไม่ดิ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า กับ deck ที่ผมใช้นะครับ เป็น deck Venom นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าใน deck ผมเอาใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผม นี่คร่าวๆนะ คร่าวๆของผมก็จะเป็นนี่นะครับ มีโนวานะครับ โนวานี่ก็นะตัวโหดนะฮะ ส่วนตัวอื่นๆใน deck เนี่ยก็เป็นประเภทตายเกิดอย่างบักกี้นะครับผม บักกี้เนี่ย ถ้าตายเนี่ย หรือโดนทำลายก็จะกลายเป็น Winter Soldier นะครับผมนะตัวนี้นะ แล้วก็คาเนตนะครับ คาเนตก็จะสับตัวอื่นให้ตายแล้วก็เอามาบวกพลังตัวเองนะครับ วูล์ฟเวอรีนนะฮะ ตายแล้วเกิดได้ คิวมองเกอร์นะครับกำจัดพวกกิกี้ rank 1 Energy นะครับ วีนอมก็เขมือบตัวอื่นมาเพิ่มพลังให้ตัวเองนะครับ ง่ายๆ เวฟนะครับ เปลี่ยน Energy ทุกตัวให้เป็น4 Energy นะครับ Deadshot ก็ระเบิดการ์ดทุกใบที่อยู่ในเลนตัวเองนะครับ Taskmaster นะครับ Copy การ์ดที่เราเพิ่งลงก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็จะได้พลังตามนั้นมาด้วยนะครับ นิมลอสนะครับ จะระเบิดตัวเองแล้วก็ไปอยู่เลนอื่นนะครับ ถ้าโดนทำลายอีกก็จะกลับมาแบบว่าวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับอนิมโซล่านะครับอนิมโซล่าก็จะทำลายการ์ดที่อยู่ในเลน1ใบนะครับ แล้วก็ส่งพวกมันไปอยู่เลนอื่นนะครับ แล้วก็ No นะครับ No เนี่ยก็พลังนะฮะ6 Energy 0 นะครับ แต่ว่าถ้าการ์ดอื่นของเราโดนทำลายนะครับ เช่นโดนฮักพลัง 12 โดนทำลายก็จะมาเพิ่มให้ No นะครับ No ก็จะมีพลังเป็น 12 และจะได้พลังของการ์ดทุกใบนะครับ ที่โดนทำลาย มาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่แรงค์ 44 นะครับ เอาสัก 5 เกมไหม 5 เกมกับวีนอมในคืนนี้ปะลุย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะมีคนเล่นไหมหรือว่าผมเจอบอทนะ แต่ว่าผมจะ snap
ไลฟ์สดจาก
ถ้าผมรู้สึกว่าผมได้เปรียบละกันนะครับ
Daily Bugle
โอเค มา ส่งโนวาไปก่อนซันสปอร์ตนะครับ ไม่มีการลงก็ข้ามนะฮะไซล็อกบวก1 Energy เพราะว่าเรามีการ์ดเล่นแล้วแหละ เรามีการ์ดเล่นแน่ๆแล้วแหละ ทำไงดี ทำไงดี ทำอะไรดีนะ เอาอะไรมาเล่นดีนะ นี่ดีกว่า ระเบิดทิ้งไปก่อน จูบิลี่ ลงการ์ดไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเราถมเลนนี้ไปก่อนละกัน ไปใช้มาจิกแล้วกัน เพราะการ์ดในมือเราตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดันพลังยากอยู่ใช้มาจิกแล้วกันครับ โอเค ตอนนี้เรา Energy ใช่ไหม ถ้าเราอนิมโซล่าลงอันนี้ แล้วเทิร์นหน้าเราเอา ลองดู ว่าจะสำเร็จไหมในแผนนี้ ไม่ได้ฮะ งั้นเราเอา เวนอม เราเอาวูล์ฟเวอรีนลง อันนี้ แล้วก็เอาเวนอมฟันวูล์ฟเวอรีน ไม่เอาเอาเวนอมฟันอนิมโซล่า และเอา แบบนี้ไหม นี่ มันฟัน2ทีนี่นาเดี๋ยวก่อนนะ มันฟัน2ทีเท่ากับว่า อันนี้ฟันก่อน ฟันก็จะเป็น8อันนี้ฟัน อย่างนี้ดีกว่า นี่อย่างนี้ละกันมา
พูดมาพอแล้วเพื่อน พูดมาพอแล้วเพื่อน พูดมาพอแล้วเพื่อน
เรียบร้อย ชนะ โอเค
ชัยชนะ
โอเคโอเคมาเกมแรกผ่านไป มาเริ่มเกมที่2กันอย่างรวดเร็วว่องไวกันเลยดีกว่า เกมนี้ผมจะ snap นะครับ บอกไว้ก่อนเลย snap หมดไม่สนลูกใครนะฮะ ถ้าอยากข้องใจก็ snap กลับมา มาเจอกับ Beyonder Beyonder ผมไม่รู้ว่าผมเล่นกับบอทหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่า มันชนะง่ายแปลกๆอะทั้งที่แบบ รู้สึกแปลกๆนะฮะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันว่ามันง่ายเกินไปไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ในความคิดผมนะ แต่ก็อ่ะช่างมันเถอะ ไปส่งวูล์ฟเวอรีนไป เราน่าจะเจอ deck ทำลายเหมือนกันนะ งานนี้โนได้เกิดแน่นอน ฮะ What the โอ้พื้นที่ที่ โคตรแย่ มันจะดึงการ์ดนะครับ สุ่มดึงการ์ดของฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามนะฮะ turn ละ1ใบนะ ว่า ต้องลุ้นว่าจะไปดึงโดนใคร นี่มีแผนการไว้ ถ้าดึงโดนการ์ดเรานี่ combo เราเป๋เลยนะ คาเนตมาแล้ว อันไงมันดึงเราจริงๆด้วย บัดซบเอ้ย5ใช่ไหม ถ้าเรา5นี่ เล่นอย่างนี้ไปเลย โอเค มา แล้วเราก็จะ snap ตามสัญญาใน turn 5มาดูครับว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นอะไร ถมเลนซ้าย เขาต้อง แปลกๆแฮะ ถ้าเรายิง อันนี้ใช่ไหม ถ้าเรายิงอันนี้ อ้าว เขายอมแพ้เรา
ชัยชนะ
ยอมแพ้เฉยเลย โอเค งั้นช่างมันไม่ต้องไปคิดละ มา เกมที่2ผ่านไปชนะนะครับ เริ่มเกมที่3กันเลย เวนอมนี่เป็น deck ที่แบบว่า ไม่เคยตก meta เลยนะ แถมยังมีตัวใหม่ๆมาที่แบบว่าสามารถมาผลัดเปลี่ยนกับ ใน deck เขาได้แบบว่า เรื่อยๆ หรือจะใช้แบบ deck ดั้งเดิมคลาสสิกที่เวนอมมีมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ก็ยังเล่นได้อยู่จนทุกวันนี้นะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ที่แบบว่าแล้วการ์ดพวกเนี้ย ในตระกูลที่แบบ deck เวนอมเนี่ย ไม่มีใบไหนที่ โดน nerf เลยนะ มีไหม มีไหมผมนึกไม่ออกเลยแล้วใบไหนโดน nerf วีนอมโดน nerf หรอวีนอมก็ไม่โดนนะ ไปส่งคันนี้ไป
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว4ลงนี่ไม่ได้ดิถ้า4ลงนี่ ถ้า4ลงเวนอมใช่ไหม4ลงเวนอม5ลงนิมลอส5ลงนิมลอส ไม่ได้5ลงนิมลอส6ลงเวนอม6ลงเวนอมก็ไม่ได้งั้นเอาเวนอมลงไปกินเลยละกันมา
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ไป มันต้องไปอย่างนั้นเพื่อนมันต้องอย่างนั้น คลินนะฮะ หลัง turn 4จะไม่สามารถลงการ์ดได้ก็ไม่เป็นไร turn 5ใช่ไหม turn 5 turn 5ลงเลยดี turn 5ลง เดี๋ยวอันนี้มันหลัง turn 5มันจะกระจายอันนี้นี่หว่า มันจะสุ่มไปส่งไปอยู่เลนอื่นแล้ว ไม่เป็นไรลองดู ต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับถ้าจะเล่นเสี่ยงอย่างนี้มา บอกนะว่าโอ้ยโอเค ถ้าเขาลงวูนเกิลนี่เราพันโลเจ๊กเลยนะทำไมไม่เป็นไร สู้ได้สู้ได้
คู่ต่อสู้สแนป
เอาสแนปมาสแนปกลับไปเลยครับพี่น้องมา
โอ้ สแนป
ต้องอย่างนี้ คอมโบในฝัน ชึบโอ้ยเรียบร้อยหน้ามืดไปเลย กดไลค์ให้เขาไปหนึ่งที เขาเปิดก่อนนี่ใช่ไหม เปิดก่อน ถ้าเมื่อกี้เราลงอะไรล่ะเราลงโนฝั่งนี้หรอ บางทีเราก็พึ่งพาเวนอมมากเกินไป โอเคไม่เป็นไรเกมที่3เราแพ้นะครับเราแพ้เสียไป8คิว เราก็ไปเอาคืนเกมนี้แล้วกัน มา เกมที่4นี่เราขาดทุน2คิวแล้วเนี่ย โอ้ เกมที่4มา จบเทิร์นไปก่อน มา ส่งใครไปดี ส่ง นี่ ส่งนี้ไป ส่งฮอนคูไป นายคิดเหมือนฉันไหม B1 สแนปเลยไหม สแนปเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ เธอ6สลับนี่มา เดี๋ยวหน้าแตกไม่เอาไม่เอา เกมนี้ยังไม่สแนปแล้วกัน โอ้ย ชัดเลย ยังไงดี ถ้าเราระเบิดอันนี้ ใช่ไหม ถ้าระเบิดอันนี้หรือเอาอันนี้ฟันดีวะ อันนี้ฟันแหละ ไป
ได้เวลาหมดให้ละเอียด
เด็กไฮอีโวนะครับเพื่อนๆ ผสมกาฮาเมสนะฮะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
พูดมาพอแล้ว วัชะ เดี๋ยวนะ ฝั่งตรงข้ามมี4ใบ 4ใบ เอาไงดี เอาไงดี ฝั่งโน้นต้องมีโอดินแน่ๆเลย นี่เราลงดักไปก่อนเลยดีกว่า ป่ะ ลงดักไว้เลย จิ้วจิ้ว ไม่เจ็บจ้า
ยานพร้อมแล้ว
เรียบร้อย ขอให้สนุกนะ มา ขอดูสิมีอะไรเล่น นั่นไง นั่นไง
Snap.
ลองดู Enchanted นี่ไง กดไลค์ให้หนึ่งที โอเค เกมที่4เราชนะ
ชัยชนะ
มาอีกเกมแล้วกัน เกมสุดท้าย เกมที่5รับของหน่อย รับของโชว์เพื่อนๆหน่อย อ่ะ ลุยกันเลย นี่เราไม่ขยับไปไหนเลยนะเนี่ย ตอนมาเรา43 นี่ 44ขอตึงๆหน่อยเกมนี้ การที่ไม่มีความสามารถ Deck เฮล่า deck เฮล่านี้ก็ต้อง ตอบแทนด้วย เราจะเอา ไวเบเนียมมาเล่นดีไหม เล่นดีไหม โอเคไปไวเบเนียมก็ไวเบเนียม จะไวเบเนียมเนี่ยถ้าไม่โดน enchant ลบความสามารถก็จะไม่สามารถทำลายได้นะครับต่อให้ จะเป็นการ์ด1 Energy ก็ตาม โอเคสวยพี่สวย เพิ่มตรงไหนดี นี่แล้วกันแล้วก็ นี่แล้วกันปะ ตู้มไปที นาเคียเหรอ เขาใส่นาเคียกันลงในเด็กนี้ด้วยเหรอ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
พูดพอแล้วเพื่อน จ้า อาจ้าโอเค โอเค ยังไงดี เรามี5 energy ใช่ไหม เราเอานี้สับก่อนไหม สับก่อน แล้วเราก็เอาอันนี้ ไม่ได้ดิฝั่งนู้นไม่มี เราเอาปลาฝั่งนี้ดีกว่าไปลุย โอ้ย ก็ไม่ได้อยู่ดี
พูดมาพอแล้วเพื่อน
พูดเยอะแล้ว พูดเยอะแล้วเพื่อนพูดเยอะแล้ว ตอนนี้โนผมมีพลังทั้งหมด25
Snap.
ขอ snap ขอ snap หน่อย ป่ะ เฮล่ามา เอ้า ผิดคาดฮะ
ชัยชนะ
มา โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็5เกมนะชนะไป4แพ้ไป1นะครับ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำเด็กยังไงนะฮะแต่ว่าเอาแค่เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยเป็นเด็กพวกนี้นะครับแล้วก็เพื่อนที่เล่นเป็นอยู่แล้วเนี่ยความสามารถของการ์ดแต่ละใบเนี่ยเพื่อนๆจะรู้อยู่แล้วนะส่วนเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่หรือเพิ่งมาเคยเห็นคลิปผมครั้งแรกหรืออะไรก็ตามเนี่ย นะครับก็สามารถเม้นสอบถามไว้ได้นะครับว่าใบนี้ทำอะไรใบนี้เล่นยังไงหรือว่ามีวิธีแนวทางจัดเด็กยังไงคือเด็กผมเยอะมากนะผมก็จัดไป เยอะเหมือนกันนะฮะ deck ที่ผมใช้หลักๆก็มี Patriot นะครับ นี่ Patriot นะ deck Patriot แล้วก็นี่ Silver Surfer นี่ลูกรักผมเลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่า เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ย นะPatriot เนี่ยว่าเยอะแล้วนะครับ นี่คุณดูเซิร์ฟผม นะฮะ เรียกว่า ขาดไหมขาดไอตัวแบบว่า ระเบิดแสงไหม มีไหมผมยังไม่มีที่เป็นแบบว่าเป็น แสงพุ่งๆนะฮะแสงพุ่งๆเหมือนอย่าง ใบนี้ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ แสงพุ่งๆขอพุ่งๆหน่อยพุ่งๆนี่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 อย่างนี้นะฮะที่เป็นแบบ energy พุ่งๆอย่างนี้นะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆยังมีอะไรสอบถามหรือว่าอยากให้ผมเล่น deck ไหนให้ดูเนี่ยก็ลองเม้นไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างดีเลย แล้วเราจะมาเจอกันใหม่แน่นอนกับโปรเจกต์ Marvel Snap ของผมนี่นะครับผม ส่วนแล้วก็เรา Origin ผมก็ยังเล่นอยู่นะก็สลับกันทำไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับทุกคน ฝันดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย